เราอยู่ที่แปลงนาของคุณพี่ชื่ออะไร
วันเพ็ญค่ะ
คุณพี่วันเพ็ญนะครับตอนนี้อยู่พื้นที่จังหวัด
อยุธยาค่ะ
อ๋อครับผม
อำเภอมหาราชค่ะตำบลบางนาค่ะ
นะครับก็เป็นแปลงนานะครับที่ได้ใช้ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับก็คือตัว
ค่ะ
วีแพนต้านะครับครับ
ค่ะเนี่ยกำลังออกรวงค่ะงามมากเลยค่ะแล้วสวยด้วยแปลงเนี้ย
แปลงนี้นี่อายุเท่าไหร่แล้วนะครับช่วงนี้
อันนี้2 เดือนกว่าแล้วค่ะ
2 เดือนนะครับ
ค่ะ
คือก่อนหน้านี่ก่อนไม่ฉีดนี่คือเจอปัญหาอะไรไหมเป็น
ของเขาใบเหลือง ใบเหลืองพอฉีดของเราแล้วมันจะเขียวชอุ่มเลย
เห็นพี่ว่าตอนมันเป็นช่วงอะไรนะที่ว่าจังหนาวอะไร
กระทบลมหนาว
ครับ
ลมมันฟาดแล้วใบมันจะแดง ใบมันแดงหัวต้นข้าวเนี่ยใบมันจะแดงแล้วต้นเหลืองพอไปได้อาหารเสริมปุ๋ยของเรานี่ก็มันจะเขียวชอุ่มแล้วก็แตกกอ
อ๋อแต่
จะแล้วรวงใหญ่มากรวงดีเห็นไหมออก
ครับ ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่เริ่ม
เนี่ยข้าวออกรวงแล้ว
ออกรวงแล้วนะครับ
ตั้งท้องก็กำลังจะพ่ง
ครับ
เนี่ยกำลังออกรวงไหมแล้วรวงใหญ่เห็นไหม
วงใหญ่
รวงใหญ่เนี่ย
โตใหญ่มากเลย
ยังไม่เป็น
แล้วพี่ได้ใส่ปุ๋ยไปบ้างยังนะครับไป
ใส่ปุ๋ยของอาทีของเราไปแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปรุ่นนึงแล้วค่ะ
ครับแล้วเรื่องการใช้ปุ๋ยเนี่ยทำให้ลดปุ๋ยไหม
ลดปุ๋ยค่ะ ลดปริมาณปุ๋ยเม็ดที่เราใช้นะพอใช้ตัวนี้ลดปริมาณปุ๋ยตัวของตัวอื่นนะ
อ่ะครับ อ่ะครับ
คือมาใช้ของเราเนี่ยลดต้นทุน
อืม
ใช่
แล้วพวกปัญหาโรคแมลงล่ะครับ
มันก็มีแต่เราก็ใช้ของเราในฉีดร่วมกับพวกยาฆ่าแมลง
ก็ อ๋อวันนี้ตอนเอาวีแพนต้าผสมไปเลยเนาะ
ผสมไปด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะฉีดแล้วมันจะดีขึ้นมากเลย
ไปนะครับวีแพนต้าก็ช่วยไปเพิ่มประสิทธิภาพด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ แล้ว ตอนนี้อีกกี่เดือนเก็บนะครับเก็บเกี่ยว
ประมาณอีกสักเดือนครึ่งเนี่ยได้เก็บเกี่ยว
อีกเดือนครึ่งเก็บเกี่ยวนะครับ
ค่ะ
ปกติที่เคยทำนี่ได้ไร่ละกี่ตัน
อ๋อเขาก็ได้มันได้ไม่เท่าไหร่แล้วค่ะแต่ว่า
ครับ
ตอนมีอีกเจ้านึงที่ใช้ของเราเนี่ยได้ไร่ละเกวียนกว่า
ครับ อ๋อไร่ได้ไร่ละเกวียนกว่าเลยโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ